เดี๋ยวเดี๋ยว
พาท่านมาชมครับ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวดิ
เทคโนชาวบ้าน เทคโนชาวบ้านครับ โดยคุณอเนกอินสุวรรณครับเป็นผู้ คิดค้นนะครับทำเอง โดยเอาไม้ครับ ขึ้นสาลี่รถ ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ใช้ตัวดึงสลิงตัวเล็ก เพื่อจะเอาไม้ตรงนี้ครับขึ้นรถ
เฮ้ยระวังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อันนี้คือเทคโนของ
อ่ะ
ชาวบ้านครับที่คิดคิดเอง ดูครับ
ตัวอ่ะไป
ครับ
ไป เอาแล้ว
มาแล้วครับ
อ่าระวัง
เอาที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค้ำใหม่ก่อนที่
มาแล้วครับผม
ขามันหลุดงอมาแล้ว
ไม้มาแล้วครับ
เอาเลย
ใช้เครื่องทุ่นแรงครับผม
พอจะมีขาค้ำนี้มันก็สบายแล้ว
เพื่อต้องการเอาไม้ขึ้น บนสาลี่ครับ ไม้นี่ก็คือไม้ในในที่ของนสสามนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับไม้นี้
ใครเนี่ย มันมีพันคล้องหน่อยมันก็แตก
แต่เป็นความคิด ใช้มอเตอร์ปั่นใช้สลิงเล็กครับ นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ด้วย เพื่อจะเอาไม้ขึ้นสาลี่ครับผม ใช้แบตเตอรี่ครับใช้แบตเตอรี่ครับ
แป๊บแป๊บ
ต้องการเอาไม้ขึ้น โดยใช้แรงงานน้อยหน่อย
แล้วมึงหมุนมึงไม่ค่อยหน่อยมึงไม่ห่วงกูมั้งเนี่ยไอ้ขาเนี่ยมันทิ่มดินอยู่ไอ้หมายลากก็ขึ้นแล้ว
ครับ
ตัวซอรี่มันก็ใส่
เฮ้ยนั่นนี่ทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้ว
เฮ้ยถ้าเราทำขาทำที่ตัวนั้น
ฮะ
ดีนะเนี่ย
ครับกำลัง
ที่ไหน
ที่ตัวนั้นเราก็ทำ
พัฒนาตัว
ไม่ไม่
พับได้
เองว่าจะต้องทำยังไง
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่
ฮะ
คำนู้นมันก็ไม่มีประโยชน์
อ่าเพื่อจะ
คิง
มันมันแคบมันแคบมันต้องทำขาทาง
เอา ไม้ที่ขึ้นสาลี่ครับผม
เออขาทางอะพี่
มันมันไม่ทำมัน
ทำแบบที่เสียบดีทีนั่นน่ะ
มันมันยังไม่ได้ มันหาตัวล็อกไม่ได้เนื้อที่มันน้อย มันสไลด์มันมาทำความทำได้เข้าไปตรงไหนได้อะ มันกูยังทำดูดูมันยังไม่ได้มัน
ก็ใช่
ไอ้พื้นที่เรามันน้อย เดี๋ยวไป
เราขึ้นให้ได้อย่างเดียวอะ ยก
เอาเออ
มาแล้วครับมาแล้วครับน้ำมาอ่าไม้มาแล้วครับผม
เนี่ยเวลามันก็ลอยขึ้นมาลอยลอยลงได้
อย่างน้อยผลักเข้า
นี่นี่นี่ เนี่ยเหลือเฟือ
นะครับได้ขึ้นได้แล้วครับผม แล้วคราวนี้
เอา
ผลักเข้าไปที่ ผลักเข้าไม่ได้เลย
เอาล้อขาวทำมันก็เขาเขาเขา
โอ้ยหมุนเข้าไปนู่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็เห็นครับนี่
เนี่ย
ก็กดทางหัวไปไปพอพอพอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นอีกที แล้ววางหัว
ข้างนี้ก็ขึ้นไงต้องเสียบหัวข้ามไปก่อน หน้านุ่ม
บิดไปบิดไปฝั่งนู้นเลย
โอเคครับผม
อ่ะ
เนื้อหัวนี่มันไม่ไปนะติดมันคัดมันด้วย